สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอให้เด็กๆฟังนะ วันนี้กิจกรรมที่ครูอ้อมเตรียมมานะคะ จะมีกิจกรรมที่ชื่อว่าเด็กดีมีเงินออม นี่เลยรูปร่างหน้าตาของกิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นถุงออมเงิน เด็กๆมองเห็นไหมคะ ข้างในเป็นเงินนะอ่ะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในกิจกรรมนี้เลยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยก็จะเป็นถุงเงินนี่เลยครูอ้อมนะคะ ใส่ตังไว้ให้เด็กๆด้วย ใส่เงินไว้ให้เด็กๆด้วยนะ และต่อมานี่เลยมันคืออะไรคะเด็กๆ สีเทียนนะคะ จากนั้นนะนำสีเทียนแล้วก็ชุดออมเงินของเด็กๆถุงเงินของเด็กๆนะคะนำมาระบายสีถุงเงินของเด็กๆให้สวยงามเลย ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆตามสีที่เด็กๆชอบเลยนะคะ และก็พอระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นผลงานชิ้นที่สวยงามแบบนี้ใช่ไหมคะ ในขณะที่เด็กๆนะคะทำกิจกรรมเด็กๆอย่าลืมบันทึกวิดีโอ บันทึกรูปภาพนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปยังไลน์กลุ่มห้องครูอ้อมนะครูอ้อมรอดูผลงานเงินออมของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ